เรากำลังอยู่ในช่วงเวลาที่ความเป็นความตายของเราเนี่ยกำลังถูกตัดสินนะหรือว่าแบบใช้คำว่าจะรอดไม่รอดยังไม่รู้ การที่จะ master ทั้ง wartime และ peacetime CEO เนี่ยมันเป็น skill set ที่ต้องใช้เวลามากๆนะเพราะว่าอย่างหนึ่งเนี่ยคุณเป็นคนกำหนดโปรโตคอลอีกอันหนึ่งคุณเป็นคนทำลายโปรโตคอลเอง
Mission to the Moon Podcast. Continue with your mission.
มาติดอาวุธทางความคิดพัฒนาทักษะชีวิตและการทำงานกับคอร์สเรียนออนไลน์ใหม่จาก Mission Academy พบกับคอร์ส Enhancing Productivity in the Digital Era เติมแรงบันดาลใจในการพัฒนาตัวเอง เพื่ออนาคตที่ productive ยิ่งกว่าที่เคย สอนโดยรวิศ หาญอุตสาหะ และคอร์ส Improving Leadership Skills for the Future พัฒนาทักษะการเป็นผู้นำให้ก้าวทันโลกยุคใหม่ สอนโดย Dale Carnegie Thailand สมัครหรือรับรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Line OA @mission to the moon สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission to the Moon Podcast นะครับคุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ หลายท่านคงจะคุ้นเคยกับหนังสือที่ชื่อว่า Hard Things About Hard Things ที่เขียนโดย Ben Horowitz เป็นหนึ่งหนังสือที่ผมชอบมากที่สุดเล่มหนึ่งเลยนะฮะเขียนถึงเรื่องจริง ๆ เลยของ ชีวิตของเจ้าของธุรกิจนะฮะว่าแบบมันมีความ ท้าทายยังไง แล้วเป็นหนังสือที่ไม่มี sugarcoat เลยก็คือแบบไม่มีเขียนอะไรเท่ๆหล่อๆคือแบบของจริงล้วนๆนะฮะแบบอ่านแล้วคือแบบจุกทุกหน้าเลยนะฮะแล้วคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจส่วนใหญ่อ่านแล้วจะตอบเหมือนกันหมดเลยว่าโอ้โหเป็นหนังสือที่อ่านแล้วแบบมันช่างโดนใจกระแทกใจเหลือเกิน คือ มันตรงแบบมันตรงใจสุดๆเลยนะฮะ เพราะนั้นเนี่ยวันนี้ก็เลยจะมาชวนคุยนะฮะในส่วนหนึ่งของหนังสือเล่มนี้ ซึ่งเป็นผมคิดว่าเป็นเรื่องที่สำคัญ แล้วก็น่าจะเป็นประเด็นที่เราน่าจะคุยกันในช่วงนี้เป็นมุมที่ดีนะฮะก็คือเรื่องของ wartime CEO กับ peacetime CEO แปลว่า CEO ในยุคสงบ กับยุคสงคราม นะครับเบน ฮอร์วิสเขาบอกว่า เวลาปกติคือไอ้ peace time เนี่ยนะฮะ แปลว่าบริษัทเนี่ยเรียกว่ามีไพ่เหนือกว่าคู่แข่งนะฮะในตลาดของตัวเอง หรือว่าตลาดกำลังโตนะครับทุกอย่างดูง่ายๆ เช่นraise fund ก็ง่าย หาเงินง่าย ขยายตลาดง่ายนะครับ อะไรที่อยากทำทำแล้วมันเกิดผล ออกดอกออกผลนะนี่คือช่วงเวลา แบบ เรียกว่าช่วงเวลาสงบนะฮะ ในช่วงเวลา สงครามนะครับ มันคือช่วงเวลาที่บริษัทกำลัง เจอกับสิ่งที่เขาใช้คำว่า imminent existential threat นะฮะก็คือเรากำลังอยู่ในช่วงเวลาที่ความเป็นความตายของเราเนี่ยกำลังถูกตัดสินนะหรือว่าแบบใช้คำว่า จะรอดไม่รอดยังไม่รู้อันนี้คือเรียกว่า war time นะครับเพราะฉะนั้นทุกอย่างเนี่ย จะยากไปหมดเลยนะครับ เงินก็จะหายากของก็จะขายยาก product ก็จะขายยากเขาบอกว่า สไตล์ของ CEO เนี่ยในการที่จะบริหารงานเวลา peace time war time เนี่ยมันต้องต่างกันเยอะเลย นะครับมันต้องต่างกันเยอะมากเลยเขาบอกว่าถ้าไปดู Andy Grove ในช่วงเวลาที่ Intel มีปัญหา เราจะเห็นเลยว่าเฮ้ยมันเป็นวิธีการบริหารงานที่อาจจะไม่ได้เหมือนกันในตำราด้วยซ้ำนะครับ ในหนังสือส่วนใหญ่เวลาเขียนเรื่องการบริหารเนี่ยมักจะเขียนถึงการบริหารแบบ peace time นะต้องบอกงี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ย war time มันจะมีวิธีการที่แตกต่างกันออกไปหลายอย่างนะยกตัวอย่างเช่นนะครับ peace time CEO เนี่ยรู้ว่า โปรโตคอลที่ดีจะพาไปสู่ ชัยชนะ นะครับ แต่ว่า wartime CEO เนี่ย จะไม่ใช้โปรโตคอลยกเลิกโปรโตคอลให้หมดเลยทำอะไรก็ได้ให้ชนะก่อน พูดง่ายคือ แหกกฎแหกอาจจะแหกแม้แต่กระทั่งสิ่งที่ตัวเองเคยพูดไว้ด้วยซ้ำวิธีคิดของตัวเองด้วยซ้ำนะครับเพราะมันคือ war time มันคือเวลาสงครามนะ เรื่องวิธีการกระบวนการต่างๆบางทีมันต้องรื้อใหม่หมด นะครับยกตัวอย่างนะฮะโดยปกติเนี่ยในช่วงเวลาที่เป็นช่วงเวลาที่สงบสุขเนี่ยเราอยากจะให้พนักงานทุกคนเนี่ยนะฮะที่อยู่ในองค์กรเนี่ยได้มีโอกาสที่จะคิดสร้างสรรค์และทำงานแบบที่เขาอยากทำมากที่สุดให้เขาเรียนรู้ให้ล้มลุกคลุกคลานได้แล้วเรียนรู้มีประสบการณ์นะฮะจะได้เอาไปต่อยอดมีความคิดสร้างสรรค์เยอะๆได้แต่ในช่วงเวลา war time บางทีทำแบบนั้นไม่ได้ บางทีต้องรวบอำนาจกลับเข้ามาอยู่ที่ผู้บริหารไม่กี่คนเพื่อตัดสินใจให้เร็วและเด็ดขาดนะครับและลดโอกาสการผิดพลาดมากที่สุด นะครับนั่นคือความแตกต่างระหว่าง peace time กับ war time เราจะเห็นว่าการทำงานในช่วง war time ดูไม่ค่อยสนุกเลยแน่นอนครับทำงานในช่วงที่มันสงบมันสนุกกว่าอยู่แล้วนะฮะทำงานในสภาวะสงครามมันก็ไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่หรอกนะครับ อีกอันนึงเขาบอกว่า peace time CEO thinks of competition as other ship in the big ocean that may never engage คนที่อยู่ในช่วงที่เป็น peace เป็นเวลาที่สงบสุขเนี่ย CEO เนี่ยจะคิดว่า คู่แข่งของเราเนี่ยเป็นเรือที่อยู่ในมหาสมุทรนะฮะจะอาจจะเจอกันหรือไม่เจอกันก็ไม่รู้แต่ wartime CEO เนี่ยบอกว่า wartime CEO thinks the competition is sneaking into her house or trying to kidnap her children. Wartime CEO เนี่ยคนที่อยู่ในโหมดของสงครามเนี่ยจะคิดว่าคู่แข่งเนี่ยกำลังจะพยายามเข้ามาลักพาตัวลูกของเราไปจากในบ้านของเรา ความคิดมันแตกต่างโดยสิ้นเชิง คนนึงมองเป็นเรืออยู่ในมหาสมุทรเดียวกันอาจจะเจอไม่เจอไม่รู้ แต่อันนี้เราคิดว่าคู่แข่งเรากำลังจะเข้ามาแย่งลูกของเราในบ้าน เพราะฉะนั้นการปฏิบัติต่อการแข่งขันจะแตกต่างกันมาก wartime CEO จะเข้มข้นมากเรื่องการแข่งขัน จะบี้จี้จะ เอาทุกเม็ด 0.01 สตางค์ก็ไม่ได้ คู่แข่งทำยังไงบี้ต้องไล่กันแบบชนิดที่เรียกว่าปาดคอหอยกันเลยทีเดียวนะฮะนั่นคือ wartime CEO ธรรมชาตินะครับ อีกข้อนึงเขาบอกว่า peacetime CEO strive to tolerate the deviation from the plan when coupled with effort and creativity. Wartime CEO completely intolerate นะอันนี้ก็คล้ายๆกับที่ผมพูดเมื่อกี้คือว่า ในช่วงที่มันเป็นช่วงเวลาที่สงบเนี่ยนะครับ เราก็เอ้ย ลองอะไรใหม่ ๆ ได้นะมีแบบ ตกผิดแผนไปหน่อยก็ไม่เป็นไรนะฮะจะมีของตรงของแตกของอะไรบ้างได้แต่ช่วงเวลาที่เป็นสงครามเนี่ยมันไม่ได้ นะฮะมันไม่ได้มันต้องเป๊ะเพราะว่าถ้าเรา สมมุติเราทดลองอะไรเยอะเกินไปในช่วงเวลาที่มันเป็นช่วง war time เนี่ย เงินที่เสียไปเนี่ยมันไม่คุ้มฮะมันไม่คุ้มกับความเสี่ยงเพราะว่า cash flow เราไม่มีอย่างเงี้ยเป็นต้นนะฮะ Peace time CEO does not raise her or his voice. Wartime CEO rarely speak in the normal tone นะฮะโอ้โหนี่ชัดเจนนะฮะอันนี้คนก็อาจจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แต่ว่ามันเป็นอย่างนี้จริงๆนะครับเขาบอกว่าถ้าอยู่ในช่วงเวลาที่สงบสุขเนี่ยนะครับ CEO ที่เป็น peace time เนี่ยนะฮะ จะไม่ค่อยขึ้นเสียงหรือเรียกว่าแทบจะไม่ขึ้นเสียงเลยนะครับเป็นเสียงปกติแต่ wartime CEO เนี่ยน้อยมากที่จะพูดด้วยโทนปกติคือโทนจะดูแบบ ขึงขังดุดันตลอดเวลาเพราะรู้ว่านี่มันสงครามไง นะฮะมันก็ต้องบริหารแบบสงครามนะครับ Peacetime CEO works to minimize conflict. Wartime CEO heightens the contradictions นะครับ ถ้าในเวลาที่มันเงียบสงบเนี่ยนะเราก็พยายามทำให้งานมัน smooth นะให้ไม่มี conflict แต่ wartime CEO เนี่ยถ้ามีอะไรที่มันเป็นประเด็น conflict ในองค์กรขึ้นมาหรือว่ามีอะไรที่มันเป็นการขัดแย้งขึ้นมาเอามาดูเลยดีว่าใครถูกใครผิดนะต้องฟันธงแบบนั้นเลยนะครับจริงๆมันมีอีกหลายข้อมากเลยนะครับที่น่าสนใจนะครับเช่น การลดขั้นตอนการตัดสินใจลงนะครับการรวบอำนาจการตัดสินใจบางอย่างมานะครับ อะไรต่างๆนานาเหล่านี้เวลาเราดูบริษัทอะนะเวลาเราอ่านหนังสือ case study Ben Horowitz บอกว่าพวก management book เนี่ยชอบเขียนนะฮะ เวลาไปศึกษาบริษัทนั้นๆน่ะในช่วงเวลาที่อยู่ในช่วงเวลาที่สงบสุขคือช่วง peace time ในเวลาแบบนั้นยังไม่มีวิกฤตเข้ามานะครับ แต่เวลาตอนนี้ที่เราเจออยู่ตอนนี้อันนี้วิกฤตจริงๆนะครับเงินในตลาดก็หายากดอกเบี้ยก็ขึ้นเงินก็เฟ้อของก็แพงต้นทุนขึ้น supply chain ตัดขาดมี conflict เรื่องภูมิรัฐศาสตร์อย่างเงี้ย ต้องการ wartime CEO เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าใครก็ตามที่ยังอยู่ในโหมด peace time นะฮะต้องปรับนะครับ สุดท้ายเรื่องนี้น่าสนใจมีคนตั้งคำถามบอกว่าเอ๊ะ ไอ้ wartime CEO กับ peacetime CEO เนี่ยมันเป็นคนเดียวกันได้ไหม เพราะว่า ดูแล้ววิธีการทำงาน มันคนละเรื่องเลยนะฮะคำตอบของเบนฮอโรวิสเนี่ยซึ่งคุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็แล้วแต่นะครับบอกว่าเป็นไปได้แต่ว่ายาก นะฮะการที่จะ master ทั้ง wartime และ peacetime CEO เนี่ยมันเป็น skill set ที่ต้องใช้เวลามากๆนะเพราะว่าอย่างหนึ่งเนี่ยคุณเป็นคนกำหนดโปรโตคอลอีกอันหนึ่งคุณเป็นคนทำลายโปรโตคอลเองนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย สมองเป็นสั่งนะแต่ถามว่าเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้เป็นไปได้แล้วก็มี CEO หลายคนที่เก่งๆบนโลกใบนี้ที่สามารถบริหารองค์กรในเวลาทั้ง peace time และ war time ได้ดีทั้งคู่นะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับเพราะว่าผมคิดว่าช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากจริงๆสำหรับหลายๆคนนะฮะแล้วก็ผมเองก็คิดว่าเป็นช่วงเวลาที่ท้าทายแต่ถ้าเราผ่านมันไปได้นะครับเราจะแข็งแกร่งขึ้นเหมือนที่เขาบอกกันนะฮะ What doesn't kill you makes you stronger แน่นอนนะครับขอบคุณและพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ
Mission to the Moon Podcast Continue with your mission.